เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ที่อนุสาวรีย์วีรไทย ค่ายกฤษณ์สีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พันเอกบัลลังก์ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานการตรวจสภาพความพร้อมรบ สัปดาห์แห่งความพร้อมรบในสนามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการสนองตอบนโยบายของกองทัพภาคที่สอง เพื่อส่งเสริมความแข็งแรงของร่างกายให้กับกำลังพล ทดสอบความพร้อมของยุทโธปกรณ์ แสดงออกถึงลักษณะความเป็นผู้นำ และให้หน่วยเหนือมีข้อมูลความพร้อมรบเพื่อประกอบในการพิจารณาภารกิจ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติของกำลังพล พร้อมพบปะกำลังพล สร้างขวัญกำลังใจในการสู้รบ ตลอดจนเชื่อมั่นในตัวเองและกำลังพลในหน่วย ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน